สวัสดีค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้ที่แม่ถ่ายทำนะคะ ก็คือตั้งของต้นปีหกห้านะคะ ที่คุยกันไว้คลิปก่อนว่าปีใหม่นี้ก็คือจะเลี้ยงน้องของสิ้นปีอะค่ะ วันนี้ก็เลยได้โอกาสก็คือเลี้ยง เพราะว่าฝัน น้องเอนี่ฝันว่าน้องแมวเหมือนอยากกินปลาอย่างเงี้ยค่ะ แม่ก็เลยย่างปลามาเลี้ยงน้องกัน แล้วก็จะทำพิธีนะคะ ทำพิธีเลี้ยง ก็จุดธูปอะค่ะ จุดธูปของแม่นี่คือจุดธูปห้าดอก จุดเทียนหนึ่งคู่เงี้ยค่ะ แล้วก็มี มีน้ำ มีอาหารเม็ด อ่า มีปลาย่าง มีดอกไม้ แล้วก็จะทำพิธี สิ่งดีๆไหนที่เรา ที่เราอยากได้หรือมีจุดประสงค์ที่ ที่อยากได้อะค่ะ เราก็พูดเราก็ขอ ตอนที่เราเลี้ยงเขานี่ค่ะ อันนี้เราก็เลยจะมา มาลองจุดธูปเสี่ยงทายกัน ก็ขอน้องอะค่ะว่า เอ่อ แม่เลี้ยงแล้ว แม่ขอจุดธูปเสี่ยงทายแล้วกัน ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนได้โชคกับน้องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า อ่า จุดธูปแล้วน้องจะให้ตัวไหน ส่วนคลิปที่แล้วนะคะ ก็คือขอ ขอธูปกับน้องเนี่ยค่ะ ขอธูปเสี่ยงทายกับน้องเนี่ยค่ะ ไปจุดธูปที่แม่ตะเคียนเนาะ ถ้าใครเข้าไปดูคลิปย้อนหลังนะคะ จะเห็นแม่จุดธูปได้น่ะ เจ็ดหกสาม ขอธูปจากน้องแมวเนี่ยค่ะ ไปจุดที่แม่ตะเคียนที่เราไปทำคลิป คลิปก่อน จุดธูปได้เจ็ดหกสาม แม่ไม่เอา <laughs> แม่ไม่ได้ซื้อ เลขออกมา โอ้ยจะเป็นลม งวดนี้ก็เลยขอน้องใหม่ ขอให้ ให้ ให้แม่จุดออกมา แล้วก็ เอฟ ซี คนไหนที่เข้ามาชมนะคะ ลองตามน้องดูแล้วกันนะคะ ลองตามดู ถูกไม่ถูกอย่าว่าน้องนะคะ ก็คืออันนี้ก็คือความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ บางทีเราก็ไม่รู้อะเนาะว่า เออ เลขแต่ละงวดมันจะออกอะไร เลขมันเยอะแยะไปหมดอย่างเงี้ย แต่เราก็มีแนวทางอะเนาะ มีแนวทางเพื่อจะเอาไปเสี่ยง เผื่อมีโชค เนี่ยค่ะ ธูปที่แม่จุดออกมา ก็จะได้แบบนี้นะคะ เอฟ ซี ก็ลองติดตาม รอลุ้นกันเนาะ งวดวันที่ สิบเจ็ด สิบเจ็ดมกราสองห้าหกห้านะคะ อันนี้แม่แม่ถ่ายคลิปนี่ก็คือตั้งแต่ต้นปีอะเนาะแม่เพิ่งมาลงคลิปนะคะ เอฟ ซี คนไหนก็เข้ามาชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปของแม่ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ แม่ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนในปีใหม่นี้เลยแล้วกัน เอฟ ซี คนไหนที่เข้ามาชมขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวย ร่ำรวย คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะ ร่ำรวยทุกคน ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ รักกันยิ่งยืนนาน มีแต่ความสุขนะคะ ทำอะไรก็ขอให้มีเงินมีทอง มีเหลือกินเหลือใช้ มีแต่ความสุข เนี่ยค่ะ เลขออกมาแล้ว ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขอร่ำรวยกันค่ะ ออกมาแล้วนะคะ ที่แม่เห็นก็คือ น่าจะเป็นหนึ่งสามศูนย์ไหมคะ หนึ่งสามศูนย์เนาะ เลขพศเราก็คือสองพันยี่สิบเอ็ด อ่า ปีนี้ก็คือสองพันยี่สิบสองเนาะ นี่จะมา มาขึ้นมาลง <laughs> อาจจะมาขึ้น สองพันยี่สิบเอ็ด สองพัน ยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง เอฟ ซี ก็ลองเสี่ยงโชคดูนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นหิ้งรกแมว ของน้องเอ รกแมวตอนนี้ก็จะมีนี่ค่ะ มีรกมีกอก มีอยู่สองชุดนะคะ ที่เหลืออยู่ตัวนี้ค่ะ เป็นทั้งรกทั้งกอกอยู่ในชุดเดียวกันนะคะ มีอยู่สองชุด ก็เหลือตัวนี้ค่ะ กอก ลูกกอกใหญ่ มีอยู่สองตัว แล้วก็อยู่ในกระเป๋าน้องเออีกตัวหนึ่ง ทั้งหมดตอนนี้มีมีเหลืออยู่ห้าชุดค่ะ ออกมาจริงๆด้วย หนึ่งสามศูนย์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ ช่องแม่พร คนดวงเฮงด้วยนะคะ ขอให้โชคดีในเดือนแรกของ ปีใหม่ หกห้า นะคะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ